ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ พอจอยจากเดอะไทม์รายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลยังคงมีความมั่นใจอย่างมากว่าอาร์เนอร์จะสามารถนำทีมกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมได้อีกครั้ง แม้ว่า สาม เกมที่ผ่านมาหงส์แดงจะพ่ายแพ้ทั้งหมดจากทุกรายการ และนับตั้งแต่ออกสตาร์ทมาในฤดูกาลนี้เท่าที่เห็น ยังไม่มีเกมไหนเลยที่ทีมของอาร์เนอร์นั้นจะเล่นกันได้ดี และลงตัวมากที่สุดบางคนอาจมองว่าแชมป์เก่าทุ่มเงินมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์และคาดหวังว่าพวกเขาจะสามารถป้องกันแชมป์ได้ในฤดูกาลนี้ แต่สำหรับเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปพวกเขามองว่านี่จะเป็นการลงทุนในระยะยาวของสโมสรจากนี้ แม้บางคนอาจจะมองว่าภาพรวมมีความละเอียดอ่อนกว่าและ เอฟ เอส จี คงไม่ได้บอกกับอาร์เนอร์ว่าเขาต้องคว้าแชมป์ลีกให้ได้ในฤดูกาลนี้ งานของอาร์เนอร์ในฤดูกาลที่สองที่กำลังจะกลายเป็นฤดูกาลที่ยากและมันกำลังเริ่มต้นดำเนินอยู่ในเวลานี้ และแน่นอนว่านี่จะเป็นบททดสอบความสามารถของเขาอย่างแท้จริง บิลรายงานว่า ศูนย์ศูนย์เก้า ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ กับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เขาได้รับในเวลานี้ ผมรู้ดีว่าหลายคนกำลังหงุดหงิดกับผมปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวผม แต่อยู่ที่ค่าตัวของผมเมื่อสโมสรจ่ายเงินจำนวนนั้นเพื่อดึงตัวคุณมา มันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนจะคาดหวังให้คุณแสดงมายากลออกมาได้ในทันที และแน่นอนว่าแม้เวลานี้ผมจะยังไม่มีประตูหรือแอสซิสต์ แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าผมไม่ได้พยายามหรือไม่ได้ทำงานอย่างหนักทั้งในสนามและนอกสนามหรอกนะ ผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเพื่อนร่วมทีมและคว้าถ้วยรางวัล แต่ฟุตบอลไม่ใช่เวทมนต์และทุกคนต้องเข้าใจเรื่องนี้ผมมาจากลีกอื่นและต้องการเวลาในการปรับตัว ประตูและแอสซิสต์จะตามมาแน่นอนผมมั่นใจในเรื่องนั้น สกายสปอร์ตนิวส์รายงานว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ยืนยันหลังจบเกมที่ทีมของเขาเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วว่าทีมของเขาพร้อมที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแล้วพรีเมียร์ลีกเพิ่งจะผ่านไปแค่เพียง เจ็ด นัดเอง ผมคิดว่าเมื่อ สาม สัปดาห์ก่อนลิเวอร์พูลน่าจะเป็นทีมที่มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้มากที่สุด แต่ตอนนี้พวกเขากลับทิ้งโอกาสนั้นไปแล้ว สิ่งสำคัญคือการได้เห็นทีมพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม เช่นเดียวกับอาร์เซนอล ทั้งสองทีมเป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก และเป็นสองทีมที่ผมคิดว่าจะแข่งขันเพื่อลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้อีกครั้งคำถามคือเราจะพัฒนาและพัฒนาขึ้นไปอีก วิธีการเล่นของเรา วิธีการเล่นเกมรับของเรา จะช่วยให้เราขยับเข้าไปใกล้กับพวกเขา และท้าชิงแชมป์ลีกได้อีกครั้ง จากนั้นกวาร์ดิโอลาพูดถึงปัญหาของลิเวอร์พูลกับผู้เล่นใหม่ในตอนนี้ ผมไม่ใช่คนที่เหมาะสมที่จะตอบคำถามนี้ ผมไม่ได้อยู่ที่นั่นและนั่นก็ไม่ใช่ทีมของผม แต่หากเป็นที่ซิตี้นะเหรอหมายถึงตอนที่ผมมาถึงหนึ่งปีต่อมาเราเซ็นสัญญากับนักเตะสิบคนได้หนึ่งร้อยคะแนน และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะเหรอ มันยากนิดหน่อยแต่มันก็ดีตราบใดที่คุณรู้ว่ากำลังทำอะไรเพื่อพัฒนาตัวเองมันก็ถือว่ามันดีมันเป็นเรื่องที่ดีนะ เอนโดถอนทีมชาติญี่ปุ่นเจ็บกล้ามเนื้อจากเกมลิเวอร์พูลแพ้เชลซีวาตารุเอนโดกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นของสโมสรลิเวอร์พูลประกาศถอนตัวจากเกมกระชับมิตรสองนัดของทีมซามูไรแล้วหลังมีปัญหาเจ็บกล้ามเนื้อจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปแพ้เชลซีสองต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเอนโดดาวเตะสารพัดประโยชน์ของลิเวอร์พูลมีปัญหาบาดเจ็บทั้งทั้งที่ถูกเปลี่ยนตัวลงเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงสี่นาทีสุดท้ายและแจ้งถอนตัวจากการรับใช้ชาติสองเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้านสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นยืนยันเมื่อหกตุลาคมว่ากัปตันทีมขอถอนตัวจากเกมอุ่นแข้งนัดบู๊กับปารากวัยในวันศุกร์ที่สิบตุลาคมและบราซิลในวันอังคารที่สิบสี่ตุลาคมโดยทีมเมืองปลาดิบจะเล่นในบ้านทั้งสองเกม นอกจากเอนโดแล้วหงส์แดงมีนักเตะอีกสองรายที่บาดเจ็บในเกมแพ้สิงห์บลูทั้งแอนดรูโรเบิร์ตสันและอิบราฮิมาโกนาเต้แต่ถึงขณะนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวว่ากองหลังทีมชาติสกอตแลนด์และฝรั่งเศสพร้อมรับใช้ชาติหรือไม่หลังพ้นช่วงโปรแกรมทีมชาติลิเวอร์พูลซึ่งแพ้สามนัดรวดในทุกรายการจะเปิดบ้านทำศึกแดงเดือดพรีเมียร์ลีกกับแมนยูไนเต็ดวันอาทิตย์ที่สิบสองตุลาคม เลอกิฟรายงานล่าสุดว่าทีมชาติฝรั่งเศสเตรียมที่จะทำการประเมินอาการบาดเจ็บของอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังลิเวอร์พูลอย่างละเอียดในทันทีที่เขาเดินทางมาถึงแคมป์ทีมชาติแกรกฟงตันตามรายงานจากสื่อชั้นนำของฝรั่งเศสระบุว่าทีมชาติฝรั่งเศสได้รับแจ้งจากทางฝั่งของสโมสรลิเวอร์พูลแล้วถึงอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาของโกนาเต้ในเกมที่พบกับเชลซีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา จากนี้ทีมชาติฝรั่งเศสจะวิเคราะห์อาการบาดเจ็บของเขาอย่างละเอียดอีกครั้งและคาดว่าจะมีการอัปเดตเกี่ยวกับความฟิตของโกนาเต้ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ด้วยเช่นกัน ปัญหาไม่ใช่แค่เวียสนะนี่นะขอขอบคุณบทความจาก ลิตเติ้ลโจ จะเริ่มต้นยังไงดีคือบอลมันแพ้หยิบประเด็นไหนมาเอ่ยถึงมาวิจารณ์ใส่ก็เหมือนจะพอมีน้ำหนักให้คล้อยตามได้หมดแต่ถ้าใครคนนี้จะนึกคำสั้นๆในการยอมรับและนิยามทีมรักก็คือขาดสมดุลฮะซึ่งหลังจากโดนนาทีบาปเล่นงานต่อเนื่องอีกเกมที่เดอะบริดไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาร์เนอร์สล็อตกุนซือชาวดัตช์จะปรับแต่งให้แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วกลับมาเล่นบอลให้เป็นทรงได้เมื่อไหร่กันหนอ หนึ่ง ปัญหาไม่ใช่ฟลอเรียน เวียร์ตซ์เท่านั้นเมื่อไม่มีเวียสเป็นตัวจริง สี่สิบห้า นาทีแรกที่เล่นกับเชลซีทุพพลภาพลิเวอร์พูลก็เล่นแยกกันทั่วหน้าอย่างก่อนเสียประตูแรกกัปตันเฟอร์กิลฟานไดให้บอลคืนหลังกับประตูตัวเองไม่ดีนะครับหน้าเขาเตรียมไล่อยู่จากนั้นบอลที่เชลซีทุ่มมีการคืนหลังไปตั้งกันใหม่แผงกองกลางที่หวนกลับมาใช้ชุดหลักของเชลซีก่อนแมกกากราฟดอมเหมือนเกมแพ้คริสตัลพาเลซสุดสัปดาห์ก่อนแล้วดอกโฟเรนเวียตมีช่องห่างเยอะมากอเล็กซิสแม็ค อัลลิสเตอร์ปล่อยให้มอยเซสไกเซโดหลุดไปยิงสวยๆได้ก็จริงแต่ไรอันกราเฟนแบกจะขึ้นไปเพรสสูงตำแหน่งหลุดไป เกิดช่องโหว่ระหว่างกลางกับหลังบวกกับกัปตันฟานไดเล่นแบบเดิม ถอยถอยถอย ก่อนเกมพอเจอรายชื่อออกทางช่องถ่ายทอดสดในอังกฤษสกายสปอร์ตขึ้นผังว่าริสเจมจะเล่นมิดฟิลด์คู่ไกเซโด แต่พอเริ่มเกมกลายเป็นมาโลกุสโตที่ขึ้นมาเป็นหนึ่งในห้องเครื่อง จะเป็นใครระหว่างเจมหรือกุสโตมองเผินๆก็น่าจะเป็นจุดอ่อน เมื่อเทียบกับกลางที่เล่นกันตลอดในซีซั่นที่แล้วของลิเวอร์พูลและเป็นส่วนสำคัญสู่ความสำเร็จ หากเล่นไปเล่นไปมันไม่ใช่ ผมจะไม่บอกว่ามีเวียสในทีมดีกว่าไม่มีนะครับ เพราะเปลี่ยนตัวลงมาตอนพักครึ่งเกือบแอสซิสต์แบบหวือหวาได้เลย จากนั้นก็เงียบหายไป อืม แต่กระนั้นไม่อยากพิพากษานักเตะใหม่ จากเพียงแค่ไม่กี่เกมของซีซั่น และอยากให้มองภาพรวมว่าไม่ว่าจะจัดหมากไหนส่งใครเล่น ก็เหมือนจะติดขัดขาดขาดเกินเกินไปเสียทุกราย สอง ไม่รู้ใครคือแบ็คขวาส่งผลกระทบไปทั่ว ไม่ใช่ทิศทางของทีมที่ดีแน่ๆ ที่ต้องคอยมาแก้ไขปัญหาแบบนี้ตลอด ส่งคอนเนอร์แบรดลีย์ลงเล่นแบ็คขวาก่อน จากนั้นก็ต้องแก้ปัญหาทีมด้วยการเปลี่ยนออกตอนพักครึ่ง ซึ่งเราก็เห็นกันในสองเกมพรีเมียร์ลีกล่าสุดที่ลงมาแพ้คริสตัลพาเลซและเชลซี เข้าเมืองหลวงโดนนาทีบาปติดต่อกัน โดมินิกโซโบสไลโดนตำหนิเมื่อเล่นแบ็คขวาในแมตช์แพ้กาลาตาสราย โดยให้เจอร์มี่ฟริมปงขึ้นสูง drop โมซาลาห์ซึ่งผมมองตอนแรกว่ามันก็เข้าทีดีนะ ทั้งการหมุนตัวทดลองตัวและได้พักโมไว้สำหรับเกมเชลซี แต่พอผลไม่เป็นใจยิงไม่ได้และเสียลูกโทษแบบเสียเหลี่ยมให้กาลา ก็เอ่ยปากอะไรไม่ได้ แล้วโมก็ดันเงียบที่เชลซีอีก แล้วจะเอาอย่างไรต่อล่ะทีนี้ สาม กัคโปแค่เห็นหน้าก็ผิด แปลกนะครับที่คนยิงประตูเดียวของลิเวอร์พูลและน่าจะมีแอสซิสต์สวยๆ ถ้าดอมส่งบอลตุงตาข่ายได้ โคดี้กัคโปเป็นหนึ่งในบุคคลที่โดนใครต่อใครตำหนิอีกแล้ว หรือว่าเหลียวไปมองเกมบุนเดสลีกาในเย็นวันเสาร์เหมือนกัน หลุยส์ ดิอาซพูดจากไปที่เล่นทับตำแหน่งกัน ฟอร์มเฉียบกว่ายิงสองประตูแอสซิสต์อีกหนึ่งให้กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก สี่ สุดท้ายเจ้านายอาร์เนอร์สล็อตรับไปเต็มๆ จากที่ได้รับคำชมนักชมกันหนาสานต่องานของเจอร์เก้นคล็อปได้ยอดเยี่ยม วันนี้อาร์เนอร์สล็อตโดนตั้งคำถามถึงการผ่าตัดใหญ่ซัมเมอร์นี้ ปรับจูนเข้าสู่ทีมของตัวเขาเอง เล่นช้าไปเซนเตอร์ฮาฟส่งกันไปมาจ่ายออกด้านข้าง สล็อตต้องให้เล่นแบบนี้แน่เลย ไม่ค่อยมีบอลวางยาวให้เร็ว โมซาลาห์ก็คงอยากได้ลูกแบบแม็ค อัลลิสเตอร์ตักให้ได้หลุดไปแบบนั้น ทำไมไม่เอาเคียซ่าลงเปลี่ยนเอนโดลงมาทำไม ใครคนนี้ก็รู้สึกแปลกๆ ทีมอย่างลิเวอร์พูลไม่น่าจะเล่นเพื่อเสมอ และท้ายสุดเอนโดก็ปล่อยให้มาร์คกูกูเรย่าตัวแสบ ที่ตอนแรกก็ปลายตามองอยู่หลุดไปแอสซิสต์มองดูแล้วปัญหาไม่ใช่แค่เวียส ไม่ต้องเล่นโมซาลาห์ควรจะ drop หรือเปลี่ยนออกได้ drop กัคโปบ้างได้เปล่า ดูแล้วหงุดหงิดเลี้ยงตัดในอยู่นั่น ปัญหามันคือทั้งทีมครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ